พี่หนุ่มจัดล้อให้หน่อย
เอาล้ออะไร
เอาแบบแข็งๆทนๆประกันนานๆอ่ะพี่
MK ดิครับ
MK อะไรอ่ะพี่
เอาล้อรุ่นใหม่
แล้วมีประกันปะ
มี
กี่วันอ่ะพี่
รับประกันของช่าง10 ปีลุง
แตกแตกเคลมฟรี90 วัน
โอ้โหพี่
ประหยัดเลยวะเนี่ย
จัดเลยถ้างั้น
แบรนด์พี่เองเดี๋ยวพี่จัดให้เอาไปให้ลูกค้าใช้ได้ใช้ของดีๆ
ได้เลยพี่ ได้ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วล้อเนี่ยมันถ้าไปเปรียบเทียบกันจริงๆอ่ะมันจะไม่เหมือนกับ
ใช่ค่ะ
ตัวอื่น
ใช่ค่ะพี่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะเวลาไปจอดปุ๊บจะมีจุดเด่นเลย
รู้เลยว่าเงาแน่นอน
ของดีมันเงาแน่นอนนะฮะแล้วก็มีประกันนะครับให้ลูกค้า
ใช่ค่ะพี่ ใช่ค่ะ
จากอีซูซุจะมาเปลี่ยนผมก็ดูแลหลังการขายให้แน่นอนครับลูกค้าสบายใจได้เลยนะฮะแล้วล้อตัวนี้นะฮะเพิ่มความเงากว่าเดิมแล้วก็ลึกมากนะฮะต้องบอกเลยว่าสวย
ใช่ ออฟลึกเลยใช่ไหมพี่
เวลาจัดทรงลงมาแล้วหล่อมากฮะต้องบอกเลยว่า สุดจริงๆ